นี่แหละเหมาะที่สุดรัฐบาลไทยตั้งกูเลยคุยกับมึงเนี่ยรัฐบาลต้องตั้งผมแล้วมั้งให้เป็นตัวแทนเจรจาฮุนเซน กูไม่คุยทางโทรศัพท์แล้วต้องคุยกันต่อหน้า ถ้าพลาดพลั้งไปไงก็โดดต่อยกันกลางวงเจรจากูมั่นใจว่ากูชนะมึงนะ กูมั่นใจว่ากูชนะมึงนะ เพราะดูเดินออกสื่อแล้วเดินเปาะๆแปะๆกูยังเดินพริ้วแล้วกูนักมวยเก่าด้วยนะฮะกูนักมวยเก่าด้วยกูว่ากูชนะมึงนะครับคือถ้าคุยกับหลานๆเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องหรอกไอ้คุณมาเน็ตเนี่ยไปคุยกับนายกอุ้งอิงอ่ะถ้าคุยกับคุณเซนเนี่ยถ้าไม่พี่ทักษิณคุยก็ต้องกูเนี่ยนะครับหรือไม่นั้น ท่านประยุทธ์ก็ไม่ได้เพราะท่านประยุทธ์ท่านเป็นองคมนตรีแล้วแต่กูนี่แหละเหมาะที่สุดรัฐบาลไทยตั้งกูเลยคุยกับมึงเนี่ยมาเนี่ยนะ กูว่าหมัดไม้หมัดเท้าเข่าศอกกูเร็วกว่ามึงนะไอ้ฮุนเซนนะมาเพียงแต่กูไม่ได้เป็นสมเด็จเท่านั้นแหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา บอกว่ากูนอนไม่หลับ เอาบัตรคนป่วยสมเด็จเจ้าพระยามาแล้วกูบัตรประจำตัวโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาคุยกับมึงว่าจะคุยกับระดับสมเด็จฮุนเซนกูก็สมเด็จเจ้าพระยาสมเด็จเจ้าพระยาเรวัตมาเนี่ยเอาลงบัตรประจำตัวโรงพยาบาลบ้านสมเด็จเจ้าพระยา <laughs> มันต้องอย่างนั้นละมั้งไงฮะ คุยกันนะแต่เชิงกูไม่แพ้มึงกันแล้วกัน เชิงกูไม่แพ้มึงแล้วกัน นะครับ